สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องชีวิตใหม่ไม่ธรรมดาของราชาปีศาจขี้เหงานะคะ บทที่ 65 อดีตราชาปีศาจกับช่วงเวลาก่อนการประชุม แม้ผู้ชายที่แสนดีคนหนึ่งจะมีวาระสุดท้ายที่โหดร้าย แต่สำหรับโลกใบนี้แล้วก็คงไม่ใช่เรื่องพิเศษอะไร ต่อให้พวกอาร์มิเทอร์จะโศกเศร้าแค่ไหน ดวงตะวันก็ยังลอยขึ้นมาเหมือนเดิม และยามเช้าก็จะต้องมาถึงอย่างแน่นอน พวกนกร่ำร้อง แสงตะวันค่อยๆสาดส่องลงมาในเมือง ภาพยามเช้าที่สงบสุขแผ่อยู่นอกหน้าต่าง สีหน้าของผู้คนที่สัญจรไปมาในวันนี้ ก็น่าจะเต็มไปด้วยความร่าเริงอีกแน่ แต่ท่ามกลางคนเหล่านั้นกลับไม่มีเขาอยู่อีกแล้ว จากคืนนั้นก็ผ่านมาได้2 วัน ตอนนี้อาร์มิเทอร์อยู่ในห้องอาหารของคฤหาสน์และกำลังกินข้าวเช้ากับโรซาอีริน่าไม่อยู่ที่นี่ หลังจากนั้นเธอก็ซึมไป พอกลับถึงคฤหาสน์ก็หมกตัวอยู่ในห้อง แม้จะคบหากันมานาน ก็ยังไม่เคยเห็นอีริน่าเป็นแบบนั้น โรซาเองก็คงจะเหมือนกัน ทีแรกก็ช็อกไปกับอาการเซื่องซึมของเพื่อนสนิท แต่ก็เก็บอาการได้ในทันที ก่อนจะมาซักไซ้ว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า พออาร์มิเทอร์เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง โรซาก็เอ่ยคำเดียวว่า งั้นหรอ เท่านั้นเอง คงไม่รู้จะพูดอะไรมากไปกว่านั้นสินะ ทั้งอาร์มิเทอร์ทั้งโรซาเคยตั้งใจจะให้เวลากับอีริน่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเชื่อว่าเธอจะกลับมายืนหยัดได้ด้วยพลังของตนเองนี่อาร์ตเอ๋ย เสียงเครื่องเงินเสียดสีกันดังเค้งๆก้องไปทั่วห้องอาหาร เสียงของโรซาก็ปะปนมาในเสียงนั้น การประชุมจะจัดขึ้นพรุ่งนี้แล้วนะ แต่ว่าควรจะให้อีลิน่าเข้าร่วมด้วยอยู่หรือ อาร์มิเทอร์หยุดมือที่กำลังกินอาหาร มองใบหน้าอีกฝ่ายแล้วตอบว่า ถ้าเธอไม่เข้าร่วมก็ถอดกระหม่อมออกจากองครักษ์ด้วยเธอพะยะค่ะ เหตุผลเธอไม่ต้องบอกก็น่าจะทรงเข้าใจใช่ไหมพะยะค่ะ โรซาพยักหน้าอย่างว่าง่าย ถ้าเกิดอีลิน่าเป็นแค่นักเรียนธรรมดา อาร์มิเทอร์ก็คงเข้าร่วมการประชุมในฐานะองครักษ์ของโรซาไปแล้ว แต่ว่าสถานะของอีลิน่าไม่ใช่ธรรมดา เพราะฉะนั้นอาร์มิเทอร์จึงออกห่างจากเธอไม่ได้ อีลิน่าคือทายาทของเทพมาร ดังนั้นพวกเผ่ามารไม่สิ พวกที่สังกัดองค์กรก่อการร้ายลาอันกูล จึงหมายตาตัวเธอกันไม่หยุดหย่อน ถ้าประกอบพิธีโดยใช้วิญญาณของอีลิน่าเป็นเครื่องสังเวย ก็จะคืนชีพเทพมารได้ พวกมันเชื่อเรื่องนี้โดยสนิทใจ เพราะมีสาเหตุแบบนี้อีลิน่าจึงต้องมีคนคุ้มกันตลอด และคนที่รับหน้าที่นั้นอยู่ก็คืออาร์มิเทอร์ พวกที่แฝงตัวอยู่ในเมกาโทเรียมถูกกวาดล้างหมดแล้วก็จริง แต่ก็ประมาทไม่ได้สินะพยาค่ะ พวกมันอาจจะซ่อนตัวเพื่อรอโอกาสอยู่เฉยๆก็ได้ เพื่อจะได้ก่อจลาจลขึ้นในการประชุม หรือไม่ก็ใช้เรื่องนั้นเป็นนกต่อเพื่อลักพาตัวอีลิน่ากระหม่อมสันนิษฐานว่าเป้าหมายของเผ่ามารมีอยู่2เรื่องหลักๆพะยะค่ะ อย่างแรกคือก่อจลาจล อีกอย่างคือลักพาตัวคุณอีลิน่ากระหม่อมพยายามเพื่อปกป้องทั้งสองอย่างแล้ว แต่ถ้ามีสถานการณ์ที่ต้องเลือกแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะเลือกคุณอีลิน่าโดยไม่ลังเลพะยะค่ะนั่นสินะ ถ้าภายในพรุ่งนี้จิตใจของอีลิน่าฟื้นกลับมาไม่ได้ จะตั้งตัวแทนขึ้นมาเป็นองครักษ์ก็แล้วกัน เจ้าอยู่ข้างอีลิน่าไปเสียเถอะ อาร์มิเทอร์พยักหน้าตอบการตัดสินใจของโรซาหลังจากนั้นเองที่ประตูห้องอาหารเปิดออก คนรับใช้คนหนึ่งรีบร้อนเข้ามา มีแขกมาพะยะค่ะภาพที่คุ้นตาทำเอาอาร์เมเธอร์กับโรซ่าหันมองหน้ากันจากนั้นชายคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นราวกับฉายภาพซ้ำกับเมื่อหลายวันก่อนคราวนี้ก็มาเยือนตอนเช้าอีกแล้วต้องขอโทษด้วยแต่ไม่มีเวลาเลยจริงๆอภัยให้ด้วยเถอะนะไรเซอร์เบฟินิกสันตปาปาชราเข้ามาในห้องอาหารระหว่างนั้นมันก็หันไปมองโรซ่าขออภัยด้วยแต่ต้องขอให้ท่านออกไปก่อนรับทราบเชิญตามสบายนะองค์สันตปาปาโรซ่าลุกขึ้นยืนแล้วออกจากห้องอาหารไปตามที่บอกพอเห็นว่าเธอออกไปจากห้องแล้วไรเซอร์ก็หย่อนตัวลงนั่งบนเก้าอี้แล้วถอนหายใจออกมาเฮ้อร่างกายที่แก่ชราไม่สู้งานหนักของสันตปาปาเลยจริงๆเพราะว่าต้องทำงานหนักขนาดนี้ที่ปลายทางถึงจะมีโลกในอุดมคติของพระองค์อยู่ไม่ใช่หรือพะยะค่ะถูกต้องดังนั้นข้าพเจ้าจึงหยุดไม่ได้อารุ่มอร่วยก็ไม่ได้ต่างฝ่ายต่างก็มีน้ำเสียงผ่อนคลายแต่สายตาที่มองกันกลับเชื่อเฉือนขณะมองดูใบหน้าของอดีตลูกน้องที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นอาร์เมเธอร์ก็ถามว่าธุระที่มาในครั้งนี้คือเรื่องคดีที่ว่าสินะพะยะค่ะ อันที่จริงก็อยากมาหาตั้งแต่ไขคดีเสร็จนะแต่ก็ยุ่งเอามากๆถ้าเช่นนั้นก็เป็นเกียรติเหลือเกินที่ทรงสละเวลามาทั้งที่กำลังยุ่งพะยะค่ะไม่หรอกช่างเถอะการสนทนากับเจ้ามีค่าเพียงพอนั้นล่ะพวกอาร์เมเธอร์แลกเปลี่ยนสายตาจ้องมองกันอีกครั้งความเงียบแผ่ขยายลงมาบรรยากาศค่อยๆตึงเครียดขึ้นระหว่างที่ความกดดันแผ่ขยายไปทั่วห้องจนผิวหนังแทบจะรู้สึกเจ็บไรเซอร์ก็ทำลายความเงียบขึ้นมาว่าได้ยินเรื่องการปิดคดีมาจากลูกน้องแล้วเอาเป็นว่าขอขอบคุณก่อนก็แล้วกันไม่ต้องขอบคุณอะไรหรอกพะยะค่ะ ดังนั้นการมาหาในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพื่อถามเรื่องคดีแต่มีเรื่องอยากถามเจ้าข้อหนึ่งถึงได้มาเรื่องอยากถามไรเซอร์มุ่นคิ้วจ้องทางนี้เขม็งแล้วเอ่ยเสียงเข้มว่าคดีในครั้งนี้ทำให้ความคิดของเจ้าเปลี่ยนไปบ้างไหมพอคำถามนี้หลุดจากปากของมันก็ทำให้อาร์มิเทอร์มั่นใจทั้งหมดเป็นสิ่งที่ชายคนนี้วางแผนไว้นับแต่ที่ได้พบกันอีกครั้งจนถึงตอนนี้อาร์มิเทอร์ก็อยู่บนฝ่ามือของมันโดยตลอดเพื่อจะถามเรื่องนั้นท่านถึงกับต้องใช้คุณบอโดเลยหรือพะยะค่ะตอบคำถามด้วยคำถามมันเสียมารยาทนะเดิมทีแรกที่ได้รู้ตัวจริงของคุณบอโดกระหม่อมก็รู้สึกแปลกอยู่แล้วคนที่โดดเด่นเช่นเขาพระองค์จะไม่สะดุดตาได้อย่างไรและแค่เห็นเขาครั้งเดียวพระองค์ก็ไม่มีทางที่จะมองตัวจริงนั้นไม่ออกพระองค์จงใจปล่อยคุณบอโดเอาไว้เพื่อเป็นหมาใช้แล้วทิ้งในสักวันและนั่นก็คือคดีในครั้งนี้นั่นเองไรเซอร์ไม่ตอบอะไรเลยเอาแต่มองหน้าอาร์มิเทอร์และเอ่ยคำพูดของตนอยู่ฝ่ายเดียวข้าพเจ้ามั่นใจเลยว่าประชาชนที่อยู่ในเมกาโทเรียมต้องสูงส่งเป็นที่หนึ่งที่สองในโลกเพราะข้าพเจ้ากำหนดกฎเข้มงวดเอาไว้เพื่อให้เป็นแบบนั้นเรื่องการศึกษาก็ไม่มีบกพร่องทั้งที่เป็นอย่างนั้นผลก็ยังออกมาอย่างที่เจ้าได้ประจักษ์แววตาของไรเซอร์คมปราบประกายอันตรายนั้นเป็นตัวบอกเล่าความรู้สึกออกมาซึ่งก็คือข้าพเจ้าเองก็คาดหวังอยู่นิดๆว่ามันจะผิดไปจากที่คาดว่าผู้คนจะเลือกสิ่งที่ถูกต้องแต่พวกเขาก็เลือกแบบนั้นชายที่ชื่อบอโดเป็นนักบุญของเมกาโทเรียมอย่างแท้จริงไม่ว่าโรคแบบใดก็รักษาให้หายได้ซ้ำยังไม่เรียกร้องเงินในใจเขาเต็มไปด้วยความรักความเมตตาเรียกได้ว่าเป็นแบบอย่างของมนุษย์อย่างแท้จริงไม่ว่าใครต่างก็รักและนับถือบอโด กระทั่งพวกในสังคมเบื้องหลังก็ไม่มียกเว้น ขนาดคนที่ทำผิดเป็นเรื่องปกติก็ยังนับถือบอโดในระดับหนึ่ง สภาพแวดล้อมแบบนั้นอาร์มิเทอร์แล้วก็อีรินาริสเตอร์ออนไบเหมือนพวกเจ้าในปัจจุบันเลยอย่างกับแกะพองั้นแหละถึงได้กล้าพูดได้ว่าสักวันพวกเจ้าเองก็จะพบชะตาแบบเดียวกัน มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีแต่ความน่าขยะแขยงน่ารังเกียจกระทั่งคนที่รักอยู่จนถึงเมื่อคู่ หากรู้แล้วว่าต่างไปจากตนพริบตานั้นก็พร้อมจะเปลี่ยนท่าที บุญคุณที่มีสายสัมพันธ์ที่สร้างไว้ ความรักที่อยู่ในใจ ความรู้สึกดีๆทั้งหมดนั่นล้วนถูกความรู้สึกแง่ลบที่ชื่อว่าการแบ่งแยกแซงหน้า มนุษย์ก็แบบนั้นล่ะหวาดกลัวสิ่งผิดปกติ เกลียดชังคิดจะกำจัดทิ้ง นี่คือแก่นแท้ของมนุษย์ ดังนั้นโศกนาฏกรรมจึงไม่เคยหมดไปจากโลก แต่ว่าหากมีผู้กอบกู้ปรากฏตัวขอพระทัยที่ทรงอธิบายพะยะค่ะ อาร์มิเทอร์ไม่อยากฟังคำพูดของมันแล้วไรเซอร์เบฟินิกตอนแรกที่ได้มาเจอกันอีกเคยคิดนะว่ามันเปลี่ยนไปตรงไหนสักแห่ง แต่ไม่ผิดแน่แล้ว หมอนี่ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังเหมือนเดิม ถ้าเพื่อให้บรรลุผลตามความเชื่อ ต่อให้ต้องใช้วิธีผิดศีลธรรมก็ไม่รู้สึกอะไร ถ้าเนื้อแท้ของมันตรงนี้ไม่เปลี่ยน ก็ไม่มีอะไรจะคุยกับชายคนนี้แล้วไรเซอร์คงมองความรู้สึกของทางนี้ออก ถึงได้ถอนหายใจแล้วลุกขึ้นเงียบๆความรู้สึกที่เกิดขึ้นในตัวเจ้าเมื่อได้ประสบเรื่องในครั้งนี้อย่าได้หลงลืมไปเสียล่ะไรเซอร์พูดทิ้งท้ายไว้และจากไปกับแผ่นหลังของมันอาร์มิเทอร์เปล่งเสียงออกไปอย่างเยือกเย็นว่าอย่างนี้นี่เองมนุษย์ก็น่าขยะแขยงน่ารังเกียจจริงๆนั่นล่ะแต่ว่าที่น่าเกลียดชังกว่าน่าจะเป็นการทำตามอำเภอใจนะพะยะค่ะใช้ประโยชน์จากคนอื่นเพื่อตัวเองทำให้ชีวิตของคนอื่นปั่นป่วนคนที่ทำตามอำเภอใจเช่นนั้นต่างหากที่ควรถูกต่อว่าถูกต้องข้าเองก็เห็นด้วยแต่ว่าคำพูดนั้นมันจะย้อนมาหาเจ้าเองด้วยนะไรเซอร์ทิ้งท้ายด้วยวาทกรรมหนักอึ้งแล้วก็จากไปจริงๆแล้วก็ขอจบตอนที่ 99 เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ